บดเนื้อได้แรงบดได้ไวครับ งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ เครื่องบดเนื้อ YCM สามสิบสองเอ นะครับกำลังสูง สาม แรงม้าครับ ผลิตได้ถึง ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมงครับ ของมันต้องมีครับ งานครัวมืออาชีพบดเนื้อไวนะครับ แรงเต็มกำลังนะครับ งานหนักก็เอาอยู่นะครับ ที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี้ก็คือเครื่องบดเนื้อ YCM รุ่น สามสิบสองเอ มาพร้อมกับมอเตอร์กำลังสูง สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ หรือ สาม แรงม้าครับ ให้กำลังการผลิตสูงสุด ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง ไม่ว่าจะบดหมูบดไก่หรือบดเนื้ออื่นๆ ก็ได้ทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เนียนสวยด้วยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงทนทานครับ ใช้งานต่อเนื่องได้สบายนะครับ กำลังไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือว่า ห้าสิบ เฮิรตซ์ใช้ได้กับไฟบ้านทั่วๆไปนี่แหละครับ ส่วนขนาดนะครับ มีขนาดกระทัดรัดนะครับ สามสิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ดคูณเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเซนติเมตรครับ เคลื่อนย้ายแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายครับท่านครับ มาดูน้ำหนักกันหน่อยนะครับ น้ำหนัก สามสิบเจ็ด กิโลกรัมเสถียรไม่สั่นขณะใช้งานนะครับ การรับประกันคุณภาพจากผู้ผลิตนะครับมั่นใจทุกการใช้งานนะครับ ดังนั้นนะครับเครื่องมือนี้จึงเหมาะสำหรับร้านอาหาร โรงงานผลิตเนื้อสัตว์ หรือครัวเรือนที่ต้องการเครื่องบดเนื้อคุณภาพสูงครับท่าน ใช้งานคุ้มค่าบดเนื้อได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ